มาแต่งมันมาแต่งมาแต่งมา
จับดิจับดิจับดิ
ในในตัวกูเอาได้สามอันอ่ะ
เข้าหัวนะเข้าหัว
หมดไปนึงนะ
เฮ้ยมาสบายหมดเลยปะ
สภาหมดน้องตอนเนี้ยหาจับดิหาจับดิ
เหลือกูกับเนเวอร์ในสภา
แตงอยู่แลนเขียวเอาไหม
ไม่ได้พี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พี่พี่มาสภาหน่อยพี่
เฮ้ยพี่นี่เจเคเสียงตีใหญ่
แตงมันเห็นไหมเนี่ย
พี เอ็ม พีเหลือที่สภาสองอัน
ฆ่าได้แล้วไปบ้านดิ
มันแตงเทามันมันด้วยนะมันแตงเทาอ่ะ
เฮ้ยมันเหมือนจะมานะ
ไม่มันมันแตงดำจะล่วง
มันจะตายไหมเนี่ยไฟฟ้าก็มา
มันมานะ
ไม่มันแตง
เออมึงเอามันให้ล่วงเอาเอามันให้ล่วงเอามันให้ล่วงมันแตงอ่ะ
แตกแล้วนะมาแตงดำ
แตกมันแตงดำนาโนแตกเอาดิเอาดิเอาดิ
จับดิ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 ไม่ผมมันแตงดำอันนี้ไม่ต้อง
ไอเซนไอเซนลงไอเซนลง
ลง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 ให้ลงตามคนนึงลงตามคนนึงระวังอีระวัง
ขอไอเซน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 คนเดียว
เดียวเซนคนเดียว
มีใครโดนอยู่ปะเจอมันอีกปะ
ยิงให้น้องมันหน่อยยิงให้น้องมันหน่อย
มึงมึงมึงเอาตัวนี้ได้มึงจบเลยมึงเอาตัวนี้ได้มึงจบเลยเพื่อนแต่ว่าเพื่อน
สวยฆ่าฆ่ามันแล้วห่อไปบ้านเลยฆ่ามันแล้วห่อไปบ้าน
ห่อบ้านเลยน้องไอเป็ดมันนะมันไม่มีไอเป็ดนะมึงมีมันเลยไอเป็ดอะ
ทำอะไรรีบทำหน่อยรีบห่อรีบห่อรีบทำ
ตรงลานจอดรถตรงลานจอดรถ
เฮ้ยไอเป็ดมานะมึงจับไอเป็ดดิจับไอเป็ดดิ
เอาเซนห่อ
หลังแตกสองแล้วหลังเราจะ
เส้นเส้น
แตงมันแตงบนเขามันแตงสีน้ำเงินบนเขา
เฮ้ยมึงเห็นไอ้แม็กตัวทองไหมเนี่ยมันนะเนี่ย
มันคว่ำอย่าชนอย่าชน
มึงเลือกรถดิมึงเลือกรถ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 
ห่อไอเซนหมด
เลือกรถมึงเลือกเอามาแต่งก็ได้เอามาแต่ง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 เอาแต่งแล้ว
กูอยู่บนเขา
เฮ้ยฟังให้เซนหน่อยไม่ไม่ไม่
บนเขาบนเขาชนหน่อย
ตัวคอ
หน่อยหอยกูหน่อย
บ้างห่อให้เซนหน่อย
ไอ้เหี้ยทำไมมึงไม่มีห่อกันวะ
ไม่มีใครเซ็นห่อเลยเหรอ
ไอแปดบนถนนดำไอแปดบนถนนดำ
ไม่ฟังไอเซนกันเลยเว้ยไอ้เหี้ย
มันชุบมัน
เลยไอแปดอ่ะ
มันเราชุบไอเซนเล่นต่อไอเซนเล่นต่อไม่เป็นไรไอเซนเล่นเลี้ยงให้เต็มเลี้ยงให้เต็มเลี้ยงให้เต็ม
มันเนี่ยไอแปดดำ
ไม่แต่ถ้าห่อได้มึงห่อออกก่อนนะ
ไอมีห่อไหมเพื่อน
มันชุบแล้ว
ให้หน่อยได้ไหม
มันชุบแล้ว
เล่นเลยเล่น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 ก่อนเล่นก่อนเล่นก่อน
ระวัง อี พี ระวัง อี พี นะระวัง อี พี นะ
ให้มันลงเยอะมันลงเยอะ
มันลงเยอะมากนะ
เป็นนะเว้ยไอแปด
ก็ลง
ไอแปดบอลไอแปด
ซ้ายนะ
ลงเยอะมันลงเยอะ
หน้าลงนี้หน้าลงหน้าลงหน้าลงยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อย
เฮ้ยเซนโดน
ยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงให้เพื่อนหน่อยยิงฟรีๆเพื่อน
ลงนะคนอื่นไม่ต้องลงใครตกอะไอ้
ตกตกตกมันแตก
ทำให้ตายดิทำให้ตาย
ไปตรงนั้นไม่ลงแล้วไม่ลงแล้วนะไม่ลงแล้วนะ
วางเอ็มพีพี่หน่อยทำไมกูสั่งเซตแล้วทำไมมึงไม่มีกันวะไอ้เหี้ย
พี่หมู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 ปักให้หน่อยพี่หมู
ฟังกูมึงเล่นมาให้กูมาให้กูมาให้กูมาให้
ปักแล้วปักแล้ว
ให้หน่อยให้หน่อย
ไม่มีไม่มีเอ็มพีไม่ได้ปักเอ็มพีไม่ได้
กูอะตรงกูอะไป อี พี นะตรงกูอะระวัง
หน่อยเอาหน่อย
ถอย
จอนอกจอนอก
ถอยถอย
จอนอกมึงได้หลายศพเลยได้หลายศพเลย
ยีขึ้นวะ
ตายสองตายสองตายสอง
ไม่ปัก อี พี ไม่ได้ไอ้สัตว์
ตายสอง
อี พี บ้า
ตายสองแล้ว
ไ
ตาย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 
ไม่ได้นะไฟเนี้ยปรับไม่ได้นะ
ปักอีพีไม่ได้เนี่ย
เล่นไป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 
ไอ้มันมันลงจุ่มอ่ะมันลงจุ่มอ่ะข้างๆเขาอ่ะ
ลงเยอะอย่าลงเยอะงั้นมึงยิงไปก่อนยิงไปก่อน
อย่าลงเยอะเบิร์นเบิร์นหาจับฟังกูมึงหาจับหน่อยมึงหาจับหน่อย
มันเกี่ยวกันหน่อยดิมันมันเกี่ยวรถตกกูก่อนนะ
หาชนรถกันหน่อยหาชนรถกันหน่อยหาชนรถกันหน่อย
ฮัลโหลมันไม่น่า
ต้องเล่นอีพีมัน
กูจะพังรถกูจะพังรถตกกูจะพัง
ยิงยิงกลางไฟหน่อย
ยิงกลางไฟยิงกลางไฟ
ลงลงให้หมดดิลงให้หมดดิลงให้หมดดิลงลงเซตสองลงเซตสองลงเพื่อนลงลงลงมันไม่มี เอ็ม พี นะมึง
ยิงเยอะมึงถือศพมาดิมึงถือศพมาดิถือศพมาถือศพมา
ถือศพหน่อย
ถือศพ
ปืนถือศพปืน
ถือศพหน่อย
ถือศพถือศพศพศพเหลือศพเหลือไปทางสภาไปทางสภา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 เชื่อกูเล่นถนนไว้อยู่บนถนนอยู่บนถนน
บ้าน
ศพสภานะศพสภานะ
มันไม่ออกเลย
อยู่บนถนนไว้อยู่บนถนนไว้อยู่บนถนน
ไม่ขึ้นมาเล่นมาลองหอนนะ
ลงเยอะนะมันลงฝั่งฝั่งสภาเยอะนะหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนอย่างเดียวมึงหาเพื่อนอย่างเดียวมึงหาเพื่อนอย่างเดียวมึงหาเพื่อนอย่างเดียว
เริ่มมาบนเขาเนี่ยเห็นไหมเพื่อนเพื่อนโดนอยู่บนเขาเนี่ยวิ่งเมาเพื่อนหน่อย
กดกดไว้กดไว้โฟกดไว้กดไว้
จะหมดแล้ว
ไปหน่อยไม่เพื่อนเราจะหมดมึงมึงหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อน หาเพื่อนก่อนเพื่อนมึงหาเพื่อนก่อนมึงหาเพื่อนก่อน
เพื่อนโดนซ้ำเยอะนะเพื่อนโดนซ้ำเยอะยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
หาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อยหาเพื่อนหน่อย
เพื่อนหน่อยกลางไฟคุยกันหน่อย
ชุบชุบ
กลางไฟคุยกันหน่อยกลางไฟคุยกันหน่อยเพื่อนหน่อย
ใครได้ศพหนองฟานเลยใครได้ศพหนองฟานใครได้ศพหนองฟาน
หนองฟานได้นะหนองฟานได้นะเพื่อนหนองฟานได้นะแล้วมึงกลับกลางไฟนะแล้วมึงกลับกลางไฟนะเพื่อน
บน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 ตรงทางไปสะพานไปพี่
กูเพื่อนหน่อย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 หาเพื่อนหน่อยเคดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนหน่อยดึงเพื่อนดึงเพื่อนดึงเคดึงเพื่อนดึงเพื่อนมึงดึงเพื่อนมึงดึงเพื่อนขึ้นมาดึงเพื่อนขึ้นมาเอ็มเค
เอาศพเพื่อนเอาศพเพื่อนชุบ
ถือศพเป็นปืนมา
ผมเนี่ยกูลุก
เพื่อนโดนคาตีนเยอะนะ
คาตีนเยอะ
มึงหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนก่อน
เพื่อนโดนอยู่ตรงนี้
ตามกูเพื่อน
นาโนมันจะหมดแล้วเอาแต่เพื่อน
เอาศพเพื่อนโดนอยู่ตรงนี้
เอาเพื่อนหน่อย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 
มึงขึ้นมาชุบเพื่อนนี้มึงขึ้นมาชุบเพื่อนนี้
เจียวเจียวชุบเลยเจียว
ขึ้นขึ้นมาเป็นสภา
หาหาหมดหาเลยหาทิ้งศพใส่ผู้
เพื่อนศพเพื่อนขึ้นมาดึงศพเพื่อนขึ้นมา
ตายมัมตีตายมัม
ดึงมัมเลยมึงหามัมเลยหามัมเลยหามัมเลยเพื่อน
มามามาไหวคนกลับมาแล้ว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 พี่ปล่อยพี่ปล่อย
ไหวเพื่อนมึงชุบเพื่อนหน่อยหาชุบเพื่อนเยอะ
ปล่อยพี่ปล่อย
ช่วยเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อยเอาเพื่อนหน่อย
มันจะหมดเอ้ยเอาเพื่อนหน่อยเพื่อนโดน
เพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเพื่อนหน่อยเยอะ
ยิงกดนะ ยิง
เอาฝั่งสภามาเพื่อนฝั่งสภา
ขึ้นรถได้ฟังกูใครขึ้นรถได้ขึ้นหน่อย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 รถมันไม่พัง
เพื่อนนี่
รถมันไม่พังขึ้นรถหน่อยรถมันไม่พัง
โอ้โห
ไอ้ถือศพถอยดิถือศพถอยดิ
ตายเพราะไม้ผู้หญิงจริงๆว่ะ
เฮ้ยปรับปรับปืนถือศพดิ ปรับปืนถือศพดิ
เฮ้ยขึ้นมาในสภาขึ้นมาในสภาขึ้นมาในสภาตรงนี้ตรงหลังบ้านตรงหลังบ้าน
ดึงดิ เอ็ม เค ไอ้โง่ เฮ้ยไอ้โง่ดึงดิ เฮ้ย เฮ้ย เออเอาดึงดึงกูสวยน้องมา
ดึงศพดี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 
ดึงศพเพื่อนหน่อยพี่เดียวตาย
ดึงศพดีดึงศพดี
ไหวพี่ไหว
มาแล้วปู
เออบอกเพื่อนสิไอเลียว
ดังมาก
บอกเพื่อนถือปืนเยอะ
พี่มาเล่นหน้าสภา
ไปถือปืนเยอะดิถือปืนเยอะเดี๋ยวมึงจะแพ้ไปถือปืนเยอะ
ไม่ไม่มึงหามึงได้ศพมึงได้ศพมึงเอาศพหมับที่ได้ศพ
เยอะเยอะ
หมัมเลยหาหมัมเลยหาหมัมเลยหาหมัมหมัมสดเลยหมัมศพเลยหมัม
ถือปืน
ถือปืนนี้
ฟังกูหยุดหมัมได้แล้วหยุดหมัมหยุดหมัมหยุดหมัม หมัมแล้วถือศพเป็นปืนไม่หม่ำแล้วไม่หม่ำแล้ว แล้วนะไม่หม่ำแล้วนะไม่หม่ำแล้ว ไม่หม่ำแล้วไม่หม่ำแล้ว
เปลี่ยนปืนหน่อยถือศพ
ไม่หม่ำแล้ว ฟังกูใครว่างใครว่างหาขึ้นรถใครว่างหาเบิกรถใครว่างหาเบิกรถฟังกู
ไปพาวได้น้องพาวได้ใจเย็นใจเย็นพาวได้
พาวได้นะสภาพาวได้นะ
ครับหลัง
กูตายสองตรงนี้ตายสองตรงนี้ตายสอง
เนมซ้ำตรงนี้เนมเนมซ้ำตรงนี้หน่อย
มารถมารถมา
หลังหน่อย
สภา
ปืนบนรถเนี่ย
รถมาทางสภารถมาทางสภารถมาทางสภา รถศพมาทางสภา
ศพมาทางสภานะ
เฮ้ยมึงยิงได้ตัวบนสภายิงได้ยิงได้
ด้วยนะ
ต้องชุบอนะ
เซนอย่าพูดเซนถือก็เป็นปืนเซนเอาปืน
เป้าบอกเพื่อนได้นะ ไหวแล้วไหวแล้วไหวแล้วมึงกลืนแล้วไอ้สัตว์มึงแดกแล้วไอ้เหี้ย
ตายเพื่อนตาย
เดฟศพเป็นปืนศพเดฟอุ้มศพเดฟ
ถือศพเป็นปืน
เฮ้ยมันพยายามเอาเพื่อนขึ้นรถแล้วปืนจับปืนหน่อยปืนจับปืนหน่อย
มามาตรงมาหน่อยมาตรงมาหน่อยมาตรงมาหน่อย
ไปไล่หน่อย
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็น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 เพื่อน วิ่งไปเผาเพื่อนวิ่งถอยมา
เยอะอย่านัวกันเยอะ
ศพนึง
วิ่งถอยมามาหน้าสภาได้แล้วมาหน้าสภาได้แล้ว
มาสภาเอาศพศพรถมาส
ภาได้แล้วเดินมาหน้าสภาเดินมาหน้าสภา
เอาศพรถมาสภา
เดินมาได้แล้วเดินมาเลิกเล่นได้แล้วเล่นแล้ว
มาแต่งหน้าสภา
ไม่ระวัง
ถอยมา
ระวัง
ถอยมายิงเลี้ยงพี่หมูหน่อยยิงเลี้ยงพี่หมูให้พี่หมูเล่นเล่าศพมา
ไอหัวดำคนนึงของคนนึงเนี่ย
เอตรงพี่เนมันลงมันมันลงมาเอาศพ
เฮ้ยมันอยู่ในสภานะเอ็กเอ็กมันอยู่ในสภาขับบอกแล้วฝั่งขวาฝั่งขวาฝั่งขวาน้อง
พี่เนเจนพี่เน
เฮ้ยปืนมึงหารถขึ้นแล้วมึงมาวนช่วยกูดิ
หาขึ้นรถดิกูบอกไปพารถดิไอ้เฟิร์สไปพารถดิไอ้เฟิร์สมึงไปพารถดิ ไปพารถดิไปพารถไปพารถไปพารถ
ไม่มึงมึงเบิกรถ
ชุบอชุบอออกมาดิ
มึงเบิกรถได้นะมึงเบิกรถได้นะเพื่อนมึงเบิกรถได้นะ
ออกมาดิมึงศพรถมา
มึงเบิกรถ
ถอยมาได้แล้วไอ้ตรงนั้นน่ะไอ้ตรงที่เล่นกันอยู่ถอยมาได้แล้ว
แล้วเฮ้ยมันชุบอ
เรียกชื่อดิเรียกชื่อดิเรียกชื่อดิ
ถอยมาดิมึงได้ศพมึงก็ลงมาเลย
เรียกมาเลยไอ้เจียวไอ้เจียวกลับไอ้เจียวกลับไอ้เจียวกลับกลับกลับมาเธอกลับมาเธอ
รถศพไป
เธอวิ่งมาเบบี้วิ่งมา
รถศพไปถือศพไปถือศพไป
มาเบบี้มาพี่หมูพี่หมูระวังนะพี่ถอยมาก่อนได้นะ
ศพไปมึงศพไปมึงศพ
มาถอยมาถอยมาหน้าสภาถอยมาหน้าสภา
กระสุน
กลับมาดิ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 
เออมึงยิงให้หน่อยยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ฟังกูดิฟังกูดิใครไม่มีศพมึงขึ้นรถดิ
ยิงให้กูหน่อยยิงให้กูหน่อยข้างสะพาน
ยิงไว้ใหญ่ขึ้นรถนะ
เดี๋ยวมันน้อยปืนปืนบนรถมันเยอะมันมันยังรอดเยอะมึงขึ้นรถมึงเผารถได้
มันยังไม่ออกขึ้นรถให้หน่อย
รถให้หน่อยใครไม่มีศพอ่ะมันมาวนเยอะเชื่อ
มันยังไม่ออกมันยังไม่ออก
ศพห้องน้ำคนนึง
อยู่ข้างในอยู่ข้างในคนนึง
ออกยาวคนนึงนะ
หน่อยนะชุบนะกระจายหน่อยนะ
อย่าพากันหมดอย่าพากันหมดถือศพดีจับศพดีอย่าปล่อยศพ
เฮ้ยมึงอย่ารวมศพกันไปนะอย่ารวมศพไปนะ
ตรงไหนมึงไปเอาดิ
ศพใต้ห้องน้ำใต้ใต้ใต้ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำมีศพหนึ่งห้องน้ำมีศพ
กันหน่อยนะกระจายศพกันหน่อยนะ
ทิ้งศพตรงเนี้ยเนี่ยตรงที่พาวอ่ะมา
ผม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 ของผมของผม
ไม่พวกปืนบนรถมาไล่ให้หน่อยไล่ให้มัน
ไหนตรงไหนพี่ตรงไหน
มึงไอ้ปืนปืน
มันวนอยู่เลยเนี่ยแถวลานจอดรถหน้าสะพานเนี่ย
นั่นแหละนั่นแหละพี่
ดิพี่พี่ เอ็ม โฟร์ จับดิ เอ็ม โฟร์ จับมาแตงมาดิ
ฮัลโหลพี่เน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 วาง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 ไว้ตรงนี้
ไล่ไล่ไล่ปั๊มดิไล่ไล่ไล่เกี่ยวรถมันหน่อยดิปืนหลักอ่ะ
พี่หมูอยู่
เฮ้ยมันมีในพุ่มไม้ด้วยนะเว้ยเนี่ยพุ่มไม้ขวามือเนี่ยเห็นปะ
ดิปืนหลักขึ้นรถดิปืนหลักหา
พุ่มขวาเนี่ยพุ่มขวาเนี่ยศพ
พี่เนพี่เนในพุ่มขวาพี่เน
ไหวแล้วไอสัตว์พารถดิ
มาพารถดิมาศพใหม่มาศพใหม่ศพเหลือ
อย่าไปรวมกันพาวอย่าไปรวมกันพาวค่อย
ค่อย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 พา
ค่อยๆพามา
ศพเหลือศพเหลือ
เหลือศพเหลือหยิบศพติดติดมือมาหน่อย
เหลือเออศพเหลือศพเหลือ
อย่าอย่านัวได้ไหมอย่านัววอได้ไหม
ห่อใครไม่มีห่อบอก
เฮ้ยพอพออย่าอย่านัวอย่านัวอย่านัวอย่าเพิ่งนัว
เหลือนะใครใครจะ
เฮ้ยมึงวนดูเพื่อนหน่อยดิเพื่อนยังเข้าวอนไม่หมดเลย
เวก้ากวาวเวก้า
หายคนนึงนะเพื่อนหายคนนึงนะในวอเพื่อนหายคนนึง
หายหนึ่งหายหนึ่งไม่รู้แค้นหรือตายตรงไหน
มึงมาเบิกรถดิอยู่พามึงยืนทำอะไรกันน่ะ
ซ่อมรถ
พารถมาพารถมาดิพารถมาดิ
ค่อยๆพี่อย่าเอาศพไป
ใครใครจะเอาห่อมาตรงผมนะ เอ็ม ซี ตรงตรงที่เก็บรถมามาพี่มามาโอ้ยเฮียมึงมึงมามึงมา
เอาพี่เดี๋ยวเดี๋ยวมาชุบออเดี๋ยวมาชุบออ
เร็ว
ได้ครับพี่
มามามาถือศพ
ศพอย่ากองศพอย่ากองศพ
ฟังกูนะเฟดอุ้มฟังพี่ตีนะหลังจากนี้เพื่อน
มามามาใครใครไม่มีศพมากับกูเดี๋ยวไปเซ็ตบ้าน
เมื่อกี้
เอ้ยสามคนบนเขามาเอาศพด้วย
มึงปั่นนาโนให้หมดนะไอ้เหี้ยเฟดอุ้ม
กูตรงเบิกรถมากูตรงเบิกรถรีบมารีบมารีบมาเฮ้ยใครไม่ได้
ไอ้ศพเหลือ
ใครไม่มีอะไรทำเตรียมครบเพื่อนเลยนะเว้ยไม่ต้องไปไหนนะเว้ยเตรียมครบเพื่อนเลย
ออกมาตรงเบิกรถ
เอ้ยเอาถุงห่อนี่ใครที่เองเหรอ
มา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 
ศพเหลือตรงกลาง
เอาเอาเอาถุงห่อที่ใครอ่ะ
เหลือทองเหลือเพื่อนศพยังเหลือยังเหลือ
มาแตงทอง
เอ้ยเอาถุงห่อที่ใครอ่ะ
เพื่อนทองเพื่อน
เอาเอาพี่หมูเลขอะไร
เลขเจ็ดสี่สองครับ
พี่ผมผมต้องเซ็ตว่ะ
พี่เอ็กซ์อยู่ไหนอ่ะพี่เอ็กซ์
เตรียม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 ห่อเลยห่อเลยห่อเลยห่อ
ตรงนี้เหลืออยู่เลยพี่
มาบนเขา
เออเออเดี๋ยวไปเอาเออ
โอ้โหห่อเลยไหม
ออกไปก่อนเลย
มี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 
มีสามห้าใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ใช่เออโอเค
ไปเล่นแถวบ้านนะเว้ยเขาดีจีเขาแบบเขาค่ายทหารนะเว้ย
มีกล่องซ่อมไหมว่ารถบอสเนี่ยไอ้เหี้ย
มึงมึงอุ้มได้เลยเพื่อนสายแมป
ใครไม่มีห่อไหม
ไม่มีไม่มีไม่มี
เอาปะเผาเหลืออยู่เนี่ยมามาห่อ
ฮัลโหลมึงมึงมึงเอาศพไปดิกูจะกูจะคุมบ้านเร็วๆ